สวัสดีค่ะ วันนี้หมวยก็มารีวิวสะดึกเลยเนาะวันนี้พอดีอยู่โอ ก็เลย พอดีมีคุณลูกค้าสั่งคราด6ฟันนะคะมาตอน หมวยก็เลยมารีวิวได้ตอนดึกนะคะ อันนี้ค่ะคราด6ฟันนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นเชื่อมทุกจุดเลยนะคะ เดี๋ยวหมวยให้ดูชัดๆค่ะ เห็นไหมคะเดี๋ยวก่อน เนี่ยเดี๋ยว จะดูยังไงนะ ให้ชัดๆอันนี้ค่ะนี่ค่ะ เห็นไหมคะอันนี้เห็นไหมคะเห็นไหมคะ นี่ค่ะ จะแบบทางโรงงานจะผลิตแบบรุ่นแบบที่มันแบบแข็งแรงขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ ตัวเชื่อมเนี่ยค่ะ ตัวตรงนี้ค่ะเนี่ยตรงเนี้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 ยเห็นไหมคะเห็นไหมคะจะเนี่ย จะทำแบบตัวต่อไว้ให้มันจะเพิ่มความแข็งแรงนะคะ เข้าด้ามไม้สีเมตร 20กำลังดีค่ะ หรือคุณลูกค้าจะประหยัดตังก็ เอาด้ามไม้ธรรมดา แต่ด้ามไม้สีนี้มันดีอย่างนะคะ มันคือแบบมันอยู่ได้ มันแบบอยู่ได้นานวางหน้าร้านได้สวย แล้วก็คือประมาณว่า มันเตะตาดีอะขายได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เตรียมตัวขึ้นแล้วเพราะคุณลูกค้าสั่งไว้หมวยก็จะทำการจัดส่งพรุ่งนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ มันก็จะมืดๆหน่อยเนาะ นะคะคราด6ฟันค่ะ เตรียมตัวละ แล้วใครสนใจก็ทักหมวยได้นะคะ ขอรูปเพิ่มเติมอะไรได้นะคะ ส่งทั่วไทยค่ะ หมวยอยู่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะ ติดต่อได้เบอร์โทรเบอร์เดิม 0982817925 นะคะ ยังไงก็ฝากผลงานเครื่องมือทางการเกษตรและเครื่องมือการช่างที่ราคาส่งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ